แน่จบแล้ว เดี๋ยวทุกคนก็กลับบ้านแล้ว ใช่ไหมคะสามวันเรามีความสุขที่ได้พัฒนาได้ฝึกพูด หลายหลายท่านบอกว่าเริ่มจากพูดได้แล้วก็พูดเป็นแล้วก็เริ่มจะต้องตั้งใจว่าต้องพูดดี เชื่อไหมคะว่าทุกคนพูดดีหมดแล้ว เพราะทุกคนมีจิตใจที่กรุณาจิตใจที่เปี่ยมด้วยความรู้สึกที่ดีๆให้กับกันและกันนะคะ คงไม่พูดถึงเรื่องพูดอีกแล้ว เพราะว่าพวกเราพูดกันมาเยอะ อยากฝากไว้อย่างเดียวว่า นอกจากว่าพวกเราได้รับความสุขจาก The Best แล้ว เราสองคนพร้อมทั้งคุณอมรและทีมงาน ก็ได้รับความสุขจากลูกศิษย์ทั้ง สิบแปด สิบเก้า คนนี้ด้วย ความสุขจากรอยยิ้ม ความสุขที่ตั้งใจพัฒนา ความสุขที่รู้สึกว่าเมื่อโดนประเมินผลแล้วไม่โกรธ ความสุขได้ที่ได้เห็นความเอื้อเฟื้อต่อกัน ความสุขที่เห็นทุกคนตั้งใจ แล้วก็ช่วยเหลือที่จะลุ้นให้ทุกคนผ่าน น่ารักมาก เห็นไหมคะ เราไม่รู้จักกันเลย เพียงรู้จักกันแค่สามวัน แต่ทุกคนก็ลงใจ ลงใจถึงกันและกัน เชื่อเถอะค่ะ บุญมีจริง นี่แหละค่ะ กระแสบุญที่พาเรามาพบกัน The Best เป็นสะพานบุญที่ทำให้พวกเราเดินเข้ามาพบกัน อย่าทิ้งสะพานบุญนะคะ อย่าทิ้งบุญที่กำลังสร้าง ผู้ใดที่สร้างบุญแล้วก็สร้างต่อ The Best ไม่ได้ให้เพียงแต่ว่าให้ท่านพูดได้พูดเก่งพูดเป็นเป็นและพูดดีกับคนอื่นๆ เริ่มจากครอบครัวค่ะ คนเป็นลูกเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็เริ่มจากลูก คนเป็นสามีภรรยาก็เริ่มจากกันและกัน ให้ครอบครัวเป็นพื้นฐานที่อบอุ่นและมั่นคง แล้วค่อยๆเจริญเติบโตเข้าสู่สังคมที่มากด้วยมลพิษเหลือเกิน ฉีดวัคซีนให้ลูกให้หลาน ฉีดวัคซีนให้ครอบครัวที่แข็งแกร่ง แล้วเขาเดินออกไปจากบ้านเรากลับมาก็ยังเป็นคนเดิม ใช้ถ้อยคำที่ให้กำลังใจกัน ใช้ถ้อยคำที่สื่อความหมายว่าเรารักและเราห่วงเขา ใช้ถ้อยคำที่สื่อให้เขารู้สึกว่าเขาคือผู้พิเศษสำหรับเรา ถ้าไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาหรือลูก อย่าใช้ถ้อยคำบนอารมณ์ที่ฉุนเฉียว อย่าใช้ถ้อยคำที่เป็นเหตุผล ใช้ถ้อยคำที่ยอมรับในความรักในความเมตตา อาจารย์เชื่อว่าทุกท่านมี เชื่อว่าทุกท่านมีจริงๆนะคะ ผู้ที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่ต้องดูแลชาวบ้าน ก็ใส่ความเมตตากรุณาที่ท่านมีอยู่ให้มากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวัน ดิฉันเชื่อว่าทุกคนไม่ได้เห็นแต่เฉพาะอยากให้ครอบครัวมั่นคงแข็งแรง แต่ยังอยากให้สังคมประเทศชาติที่มั่นคงแข็งแรงด้วย เริ่มจากครอบครัวนะคะ เริ่มจากลูกเราที่เดินออกไปนอกบ้านแล้ว ลูกเราจะต้องไม่โดนถูก อิเล็กอะไรนะคะ ไอที หล่อหลอม ไม่โดนเกมหล่อหลอมแต่พร้อมที่จะเดินเข้ามากอด พ่อครับผมรักพ่อหรือแม่ครับผมรักแม่แม่จ๋าหนูรักแม่ อยากเห็นอย่างนั้นมากกว่า นะคะขอบคุณคุณดวงมาที่อาจารย์ชอบมากเวลาเธอยืนแล้วยกมือสวัสดีอาจารย์ได้รับกระแสการสวัสดีของคุณดวงมาด้วยความเคารพ ซึ่งหาไม่ได้แล้วใน สุภาพสตรีหลายๆท่านในปัจจุบัน เสียดายที่ไม่มีเวลาที่ให้คุณดวงมา ได้ฝึกพวกเราอาจารย์อยากฝึกด้วยนะคะ ผู้หญิงไทยงดงามเสมอทั้งกายและใจ จงภูมิใจในความเป็นผู้หญิงไทยอย่าเอาอารยธรรมตะวันตกมาหล่อหลอมเราเลยนะคะ รักษาความเป็นชาติของเราให้ดี นะคะเราเกิดมาในแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ ในวัฒนธรรมที่งดงาม ในความรักที่มี จากพ่อแม่สู่ลูกงดงามเหลือเกินแล้ววันหนึ่งลูกๆก็จะดูแลพ่อแม่ซึ่งหาชาติอื่นนั้นไม่มี รักษาไว้นะคะเริ่มจากเยาวชนเนี่ยแหละค่ะค่อยๆเริ่มต้นคนแก่ๆก็ยังทำได้อยู่ นะคะอยากฝากไว้ว่าคนเราไม่มีใครรักใครมากเท่ากับความดีขอให้ใช้ความดีนี่แหละชนะใจทุกคนใช้ความดีอย่างเดียวนะคะชนะใจทุกคนไม่ว่าคนนั้นเขาจะเกลียดเราหรือไม่เกลียดเราก็แล้วแต่ไม่เข้าใจเราหรือไม่พอใจเราแต่ความดีที่เราให้ด้วยใจบริสุทธิ์อย่างที่อาจารย์บอกให้โดยที่ไม่ต้องการผลตอบแทน ให้ไปเถอะค่ะถึงแม้ให้เขาไปแล้วเขาไม่รับถึงให้ไปแล้วเขาโยนทิ้งเราได้ให้เราก็มีความสุขแล้ว นะคะอาจารย์อยากจะบอกว่าสิ่งที่ยึดถือมาตลอดก็คืออยากบอกว่า ผลแห่งความดีประเมินค่าไม่ได้ และผลแห่งการให้ไม่ต้องคาดคะเนค่ะ